โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมไม่ได้มาสุ่มนะ ก็ปิดปิดไปได้เลยนะ ก็ใครไม่อยากดูนะ ก็ผมก็แค่มาอธิบายอีเวนต์ต่างๆนะ โอเคครับ
Hi สวัสดีครับผมอยู่กับผม MyMusic Gamer กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้จะมาสุ่มนะ ก็ตอนนี้เพชรก็มีอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะ เวทนี้ผมน่าจะข้ามนะ ก็เพชรไม่พอนั่นเองก็ แต่ผมก็ไม่ได้อยากสุ่มนะ ตัวก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ก็เอลินก็กลับมานะดู เอลินก็ตัว meta เก่าแล้วนะ เรารอตัวใหม่ดีกว่า เก็บเพชร แล้วก็รอจี้ดาร์กนะ ก็ ปิดได้ปิดเลยนะครับ ก็ผมก็จะมาอธิบายอีเวนท์ ที่อัปเดตเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็ตัวที่เข้ามานะครับ ก็เป็น Evo Immortal Sid นะ ก็ S บวก ติดตั้ง skill ก็ประมาณนี้เลย ก็ไปอ่านกันเอาเองนั่นเองก็ ผมก็อ่านมาเล็กน้อยแล้วนะ ก็อัญมณีก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันนะ ก็ skill ก็ตามนี้เลย ทุกคนน่าจะอ่าน กันแล้วนะ โอเค เราก็ตัวที่กลับมาก็เป็น ตัวละครสุดแกร่งที่กลับมานะครับ ก็เป็นเอลินนั่นเองก็ ดูดิ เฮ้ย ถ้ามีสองตัวเราก็จะได้ รุนป้องกันฮาสีนะ เอ้ยมีป้องกันด้วยเหรอ โอเค นี่ต้องเก็บกี่อันเนี่ย ดาวน์โหลดสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องการการ์ดนี้มาหกใบนะ เราก็จะได้เอลิน อีโว แล้วก็ อะไรครับเนี่ย อืม อีโว ไปแลกการ์ด S หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะได้ เฮ้ย แล้วเราก็จะได้ตำนานเอลิน เอลิน ใช่อ่ะ น่าจะใช่นะครับคุณผู้ชม คำที่สะสมหนึ่งใบก็จะได้รับ อ๋อ ถ้าเราได้ตัวเอลินมาเราก็จะได้การ์ดนี้มาใช่ไหม โอเค ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นได้ตำนาน ได้ร่างตำนาน โอเค อีโวน่าใช้หกใบนะ โอเคครับผม อันนี้ก็ได้ โอเค อีโว การ์ดไปแลกอันนี้ สมาไปแลก อืม นี่ก็เอาการ์ดนี้มาแลก โอเคครับผมก็ กิจกรรมก็งงๆนะ ก็ ไปอ่านกันได้นะ โอเค เอาไปกิจกรรมต่อไปนะ ก็สะสม แมวน้ำสุดน่ารักแล้วก็รับของรางวัล ก็ วิธีการได้รับก็ล็อกอินสี่วัน โอ้อันนั้นครับ เล่นวันละหนึ่งรอบแล้วก็ร้านค้าแพ็กเกจนะ โอเค เราสะสะสมครบ ยี่สิบ วัน โห ตัวละคร ตัวเก่าเนี่ย อีโว อีโว ส่วนใหญ่เป็น อีโว หมดนะ ก็ตัวดีสุดก็คีมูน วินเทอร์ พีซ ไกอานี่ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่านะ อะไรอนุบิสเล่นได้อยู่ ผมเห็นคนเล่นนะ น่าจะต้องเป็นตำนานหรือเปล่านะ โอเค สิบหก อันได้คอสตูมนะ ของตัว อิมอร์ทัสซินนะ อันนี้ก็เป็นอะไร สกิลป้องกันขโมยมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ แล้วก็ หนึ่งพัน เพชร รูนต่างๆนะ ก็ ห้าพัน เพชร ตัว อันนี้ก็สะสมแต่ละครั้งเราก็จะได้นะ โอเค ต่อไป อันนี้ก็เป็นอีเวนต์เก่านะ ของ อ่า ของเดฟนั่นเองครับ ล็อกอิน เจ็ด วันนะ เจ็ดวันเราก็ได้อันนี้มาแล้วก็แลกเพชรนะ โอเคครับผม นี่นะ เล่นหนึ่งวันก็ได้หนึ่งครั้งนะ ก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะ สั้นหรือเปล่า โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ